สวัสดีครับผมครับอยู่ในช่องอาจารย์ หนุ่มนะครับผมช่องนกเขาใหญ่อ.เมืองเพชรบูรณ์ครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 6 ครับผม จะเอาเพนียดไปส่งให้ FC ครับนี่ครับ เมื่อวานไปนะครับไปรษณีย์ปิด ผมก็ไม่เคยส่งนะครับไปรษณีย์ ส่งพัสดุนะครับ เดี๋ยวจะลองส่งไปครับไปโคราชครับ นี่จะไปโคราชครับผม พอดี มีอาจารย์จากโคราชทักมาว่าอยากได้ครับผม เพนียดสั้นๆครับ เพนียดหลังนี้ก็เป็นเพนียดของสองหลังหนึ่งสองหลังครับผม อาจารย์ จากโคราชครับจะส่งไปให้ครับวันนี้ครับ อาจารย์ประสิทธิ์อยู่นอกครับผม แกทักมาอยากได้เลยแกจะเสียค่าส่งให้ครับ ผมไม่ได้คิดมูลค่าอะไรแล้วครับผม เป็นเพนียดทรงอะไรไม่รู้ครับ น้องให้มาอีกทีนึงครับผมเพนียดหลังนี้ครับผม อยู่ตำบลตะโนดครับผม ตะโนดอำเภอโนนสูงครับ นครราชสีมาครับผม นี่ครับไปก็จะเอานกต่อติดไปด้วยครับผมเอา ชาลีครับมือสองออกไปด้วยครับ เดี๋ยวจะแวะส่งเพนียดก่อนแล้วก็จะ ต่อเล่นครับผมสัก 2-3 ไม้ครับร้อนๆค่อยเข้าบ้านครับผม ตามไปดูครับว่าจะส่งสำเร็จไหมครับผม ครับ มาถึงแล้วเด้อครับไปรษณีย์ครับผม เดี๋ยวผมจะลองถือเพนียดเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะลองถือเพนียดเข้าไปอย่างนี้แหละ ดูที่ว่าเขาเทศยังไงให้ครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับ นี่ครับจดชื่อที่อยู่มาพร้อมครับ หิ้วไปอย่างนี้เลยครับ ดูที่ว่าเขาจะส่งแบบไหนครับบ่เคยสักทีครับผม ไปครับ นี่ครับผม รอครับเด้อครับผม ใส่ลังไปนี่นะครับผม นะครับผม อาจารย์ประสิทธิ์นะครับเด้อครับเด้อมึงไหนถึงไม่รู้ครับ ส่งมาเด้อครับเด้อครับผม โอ้นู่นนะครับ360 บาทครับ360 บาทแล้วก็ค่ากล่องอีก80 บาทครับ โอ้ปานพอว่าซื้อเพนียดใหม่เลยครับนี่ แต่ส่งไปให้แล้วเด้อครับเด้ออาจารย์ประสิทธิ์ครับรอครับอยู่โคราชครับผม นี่ครับ มันต้องใส่กล่องครับผมไปรษณีย์ครับผม ก็ลองครับโบฮู้ครับ นี่นะครับผมมิตรภาพครับ มิตรภาพเราไม่ได้อยู่ในแค่จังหวัดเดียวนะครับผม มิตรภาพ อยู่ต่างจังหวัดก็มีครับส่งไปให้แล้วเด้ออาจารย์ประสิทธิ์ครับผม รวมค่ากล่องน้ำ80 บาทแล้วก็ค่าส่งอีก ส่งเร็วส่งด่วนครับผม ส่งด่วนไปให้แล้วครับ ประมาณวันสองวันนี่แหละครับผมไม่เกิน3 วันเด้อ มิตรภาพอยู่ต่างจังหวัดก็มีครับผม แพงปานพอซื้อเพนียดใหม่เลยครับ เอาคลิปแค่นี้ก็คลิปสำนี้แล้วครับผม มาส่งเพนียดให้ อาจารย์โคราชครับ มิตรภาพ อยู่ทั่วประเทศครับ ช่องนกเขาใหญ่อ.เมืองเพชรบูรณ์ครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมอาจารย์หนุ่มครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ